รถ Hybrid ค่ายญี่ปุ่นจะรอดไหมส่งรถ EREV ขุมพลังไฟฟ้ามีเครื่องปั่นไฟ 4 แบรนด์จ่อเข้าไทย มาเมื่อไหร่ตลาดแตกแน่นอน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางสำหรับปี 2024 ที่กล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักรถพลังงานไฟฟ้าหรือ BEV เพราะปีนี้เป็นปีที่หลากหลายค่ายรถพากันตบเท้าเข้ามาทำตลาดในบ้านเราแทบจะทุก segment กันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นจังหวะเวลาที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นทำให้หลายคนเลือกที่จะบอกลารถน้ำมันหันมาซบรถไฟฟ้ากันเป็นแถว แต่ประสบการณ์ใช้รถไฟฟ้าที่ไร้รอยต่อไม่ได้เป็นของทุกคนเสมอไป เมื่อสภาพการใช้งานจริงและความพร้อมของสถานีชาร์จไฟคือตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้หลายคนต้องเผชิญกับปัญหาจนถอดใจไม่ไปต่อกับรถไฟฟ้าซะอย่างนั้น นวัตกรรมใหม่จึงถูกคิดค้นขึ้น จากเดิมที่เรารู้จักชนิดของเครื่องยนต์เพียงแค่ 4 แบบ คือเครื่องสันดาปหรือ ICE Hybrid HEV Plug-in Hybrid PHEV และไฟฟ้าล้วน BEV วันนี้เรามีขุมพลังแบบใหม่แบบสับที่เรียกว่า EREV หรือ Extended Range Electric Vehicle นั่นเอง คลิปนี้ที่สุดจะมาอธิบายให้ฟังกันว่ารถ EREV เป็นยังไง และมีรถรุ่นใหม่รุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่หลักการทำงานของรถ EREV กันก่อน หลักการนั้นจะเหมือนกับรถไฟฟ้าเกือบจะทุกอย่าง คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และมีแบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงาน และสามารถเสียบชาร์จไฟจากภายนอกได้เช่นกัน แต่แตกต่างกันตรงที่รถ EREV จะมีเครื่องยนต์สันดาปคอยทำหน้าที่ช่วยปั่นไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ก่อนที่จะจ่ายไฟให้ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน โดยที่เครื่องยนต์นี้จะไม่มีการส่งกำลังไปขับเคลื่อนที่ล้อโดยตรง ผลที่ได้คือระยะทางวิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีก ตรงกับชื่อ EREV ที่ตัวอักษร 2 ตัวแรกย่อมาจากคำว่า ExtendedRange นั่นเอง บางคนอาจจะเริ่มเกาหัวแกรกๆว่าอ้าวมันต่างจากรถที่ใช้เครื่องยนต์มาปั่นไฟอย่างเจ้า Nissan Kicks e-Power ยังไงล่ะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลย คือเรื่องของขนาดความจุแบตเตอรี่และการชาร์จไฟจากภายนอกนี่แหละที่เป็นจุดต่าง และเป็นข้อจำกัดที่รถ Hybrid อย่าง Nissan Kicks e-Power ไม่สามารถทำได้ ในขณะที่รถ EREV สามารถทำได้ทั้งการชาร์จไฟจากภายนอกและใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟไปด้วยกัน ผลที่ตามมาคือระยะวิ่งรวมของรถ EREV จะมากกว่ารถ Hybrid เพราะนอกจากจะมีพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องยนต์ช่วยปั่นไฟชาร์จเป็นแหล่งพลังงานได้แล้ว ยังมีพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเอง เมื่อมีการคิดค้นและพัฒนาขุมพลังแบบ EREV ขึ้นมาในอุตสาหกรรมยานยนต์แล้ว ก็เป็นอีกกระแสที่หลายค่ายให้ความสนใจ และหันมาพัฒนารถของตัวเอง โดยเพิ่มทางเลือกขุมพลัง EREV เข้ามาให้ลูกค้าได้เลือก ว่าสะดวกใช้รถไฟฟ้าล้วนหรือว่าเป็นรถ EREV ในขณะที่บางค่ายก็มีทิศทางชัดเจนไปเลย ว่าจะเอาดีทางด้านนี้ ส่งรถที่เป็น EREV เข้าทำตลาดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และนี่คือรถยนต์ 4 แบรนด์ที่น่าจับตามอง ว่าจะเข้ามามีบทบาทและแย่งเอาส่วนแบ่งทางการตลาดไปได้จากรถขุมพลัง Hybrid และไฟฟ้าล้วนหรือไม่ จะมียี่ห้ออะไรและรุ่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่แบรนด์แรกกับ LiAuto ค่ายรถจากจีน ผู้นำเทคโนโลยีการชาร์จเร็วในรถไฟฟ้า ที่สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง 500 กิโลเมตร จากการชาร์จเพียงแค่ 11 นาทีเท่านั้น ในรถ Full Size MPV ไฟฟ้าล้วนอย่าง Li Mega ที่เราเคยเอามาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งทาง LiAuto มีรถแบบ SUV ด้วยคือ LiL7 เป็น Mid Size SUV 5 ที่นั่ง และ LiL9 เป็น Full Size 6 ที่นั่ง ดีไซน์ตัวรถค่อนข้างคล้ายกันมาก แต่ต่างกันที่ขนาดของตัวรถ จุดเด่นของ L7 และ L9 คือความพิถีพิถันในการออกแบบและเลือกใช้วัสดุภายใน ไฮไลท์อยู่ที่เบาะนั่งแบบ Queen Seat โดยทั้ง 2 คันใช้ขุมพลังเดียวกัน คือเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 152 แรงม้าสำหรับปั่นไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์คู่ขนาด 130 และ 200 กิโลวัตต์ ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 449 แรงม้า ความจุถังน้ำมัน 65 ลิตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 44.5 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่ความเร็วสูงสุด 75 กิโลวัตต์ และแบบ AC 7 กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง 180 กิโลเมตร และ 1,100 กิโลเมตรสำหรับการวิ่งแบบผสมตามมาตรฐาน WLTP ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 5.3 วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบรนด์ต่อมา Mazda กับรถที่เป็นฝาแฝดกับCHANGANอย่าง Mazda EZ6 ที่เราเคยพาชมรอบคันไปแล้วครั้งหนึ่งที่งานปักกิ่งออโต้โชว์ต้องบอกเลยว่าเรื่องของดีไซน์และการเลือกใช้คู่สีแบบนี้ไม่มีใครเอาชนะ Mazda ได้เลยจริงๆ แม้ว่า EZ6 คันนี้จะใช้แพลตฟอร์ม EPA 1 ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกันกับCHANGAN Deepal L07 ที่ขายอยู่ในบ้านเรา แต่ Mazda สามารถเนรมิตให้ตัวรถมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ได้อย่างชัดเจนไฮไลท์ของ Mazda EZ6 นอกจากเรื่องของดีไซน์และวัสดุสุดพรีเมียมแล้ว คือขุมพลังที่มีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแบบ BEV ไฟฟ้าล้วน หรือ EREV แล้วแต่ความชอบของลูกค้าได้เลย ในรุ่น BEV จะได้กระจังหน้าแบบทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า หากอ้างอิงขุมพลังจากฝาแฝดแล้วน่าจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อย คือ Standard Range มอเตอร์เดี่ยว 258 แรงม้า 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบ NMC ขนาด 58.1 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 515 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใน 5.9 วิ ส่วนรุ่น Long Range ถูกทอนกำลังลงมาเหลือ 218 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ถูก upsize เป็นขนาด 79.97 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลขึ้นเป็น 705 กิโลเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ช้าลงนิดหน่อยที่ 6.9 วินาที ส่วนรุ่นขุมพลัง EREV จะมีกระจังหน้าแบบมีร่องมีรูให้อากาศไหลผ่าน ขุมพลังจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 95 แรงม้ามาแบบน่ารักน่ารัก เพื่อทำหน้าที่ปั่นไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่เท่านั้น มอเตอร์ขับเคลื่อนจะอยู่ด้านหลัง พละกำลัง 218 แรงม้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 28.39 กิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร และเมื่อรวมกับน้ำมันเต็มถังแล้วจะวิ่งได้ไกลสุดถึง 1,200 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC เลยทีเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูรถขุมพลัง EREV ที่น่าสนใจกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ แบรนด์ถัดมา NETA กับ NETA L ที่เผยโฉมให้เห็นครั้งแรกไปแล้วในงาน Auto China 2024 ที่เมืองปักกิ่ง เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร เพราะนี่คือรถระดับ Mid-Size SUV คันแรกของ NETA เขาเลย ตัวรถมีขนาดใหญ่และกว้างกว่าCHANGAN Deepal S07 ที่เห็นในบ้านเราซะอีก ถือว่าเป็นการขยับขยายอีกขั้นจาก NETA X ที่อยู่ในพิกัด C SUV ซึ่งก็นับว่าใหญ่มากแล้วเมื่อเทียบกับรถยนต์รุ่นแรกที่ทำตลาดในบ้านเราอย่าง NETA V มาคราวนี้ NETA L มีให้เลือกทั้งขุมพลังแบบ BEV ไฟฟ้าล้วนและ EREV โดยรุ่น BEV มีให้เลือก 2 รุ่นย่อย คือ Standard Range และ Long Range ทั้ง 2 รุ่นเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังสูงสุด 231 แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด 550 ถึง 660 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนรุ่นขุมพลัง EREV จะมีเครื่องเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยวล้อหลัง พละกำลัง 231 แรงม้า มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด 50 ลิตร และแบตเตอรี่ LFP ขนาดใหญ่ถึง 40.27 กิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 310 กิโลเมตร และรวมถังน้ำมันได้ไกลสุดถึง 1,300 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 7.8 วินาที มาแบบนี้ไม่ใช่แค่ค่ายญี่ปุ่นที่สะเทือนเท่านั้น ทั้งฝั่งค่ายจีนเองก็ต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างละงานนี้ แบรนด์สุดท้ายกับ CHANGAN ที่เขาเดินเกมรุกตลาดกระบะอย่างต่อเนื่องเพิ่งเปิดตัว CHANGAN HUNTER ไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มาคราวนี้ CHANGAN HUNTER ExtendedRange มีรุ่นขุมพลัง EREV ให้เลือกด้วย ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2 ลิตร 4 สูบ รหัส JL486ZQ6 ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 340 นิวตันเมตร เอาไว้ปั่นไฟเข้าแบตแบบแรงๆกันไปเลยทำงานร่วมกับระบบมอเตอร์ ซึ่งมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ พละกำลัง 177 ถึง 272 แรงม้า แรงบิด 320 ถึง 470 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP ขนาด 31.18 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร และรวมกับเครื่องยนต์ปั่นไฟแล้ววิ่งได้ไกลสุดถึง 1,031 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายในเวลาเพียง 7.9 วินาทีเท่านั้น จุดเด่นของ CHANGAN HUNTER ExtendedRange นอกจากเรื่องของขุมพลังแบบใหม่ EREV แล้ว ยังใส่ออปชันเข้ามาแบบจัดเต็ม อาทิฝากระบะท้ายอเนกประสงค์ที่ปรับเป็นชั้นวางของก็ดี หรือเป็นบันไดสำหรับปีนขึ้นกระบะท้ายก็ยังได้ ภายในมีความทันสมัยและพรีเมียม ดูเป็นรถกระบะเอาไว้ขับใช้งานในเมืองได้สบายๆ เรียกว่ามาเพื่อท้าชนกับค่ายญี่ปุ่นเจ้าตลาดเดิมและผู้เล่นใหม่อย่างโพเออร์ซาฮาเลยก็ว่าได้ถ้าถามว่าคนไทยจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถ EREV ที่เรานำมาพูดกันในคลิปนี้ไหม ตอบได้เลยว่ามีอย่างแน่นอน เพราะเทคโนโลยี EREV เป็นอีกไม้ตายหนึ่งที่บรรดาค่ายรถยนต์จะต้องงัดออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งสามารถอุดช่องโหว่ในเรื่องที่เป็นจุดด้อยและข้อจำกัดของรถประเภทอื่นอย่างรถไฟฟ้า BEV ได้เป็นอย่างดี ความเป็นไปได้ในการมาถึงของรถ EREV ในไทย ที่สุดคาดว่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกของปี 2025 เพราะในตอนนี้หลายค่ายกำลังวุ่นกับการเร่งผลักดันรถ EV ที่เรียงแถวกันเข้ามาทำตลาดในปีนี้อยู่นั่นเอง รวมไปถึงเหล่าบรรดาค่ายยักษ์จีนที่รอให้โรงงานในไทยสร้างเสร็จและประกอบรถ EREV ในบ้านเรา เพราะถ้านำเข้าจากจีนจะต้องโดนภาษีกันไปเต็มๆ ต้องมารอดูกันว่าใครจะเปิดตัวก่อนระหว่าง NETA L ที่น่าจะต้องรอกระแสและเสียงตอบรับของ NETA X ที่กำลังจะเปิดตัวว่าเป็นยังไง ถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้นในการนำรถไซส์ใหญ่เข้ามาทำตลาดกันต่ออีกคัน หรือจะเป็น CHANGAN ที่จะรีบเอาเจ้านักล่า HUNTER เข้ามาสกัดขาแย่งลูกค้าจากแบรนด์เจ้าตลาดรถกระบะที่ดูเหมือนว่ารถรุ่นใหม่น่าจะเป็นเพียงกระบะขุมพลัง Hybrid ที่ตัวเลขสมรรถนะและความประหยัดยังสู้รถ EREV ไม่ได้แน่ๆ ส่วนทางฝั่ง Mazda และ LiAuto อาจจะยังดูไกลหน่อยสำหรับบ้านเรา เพราะในตอนนี้ยังไม่มีรถรุ่นพวงมาลัยขวาออกมาให้เห็นกันสักคัน แต่ถ้ามาเมื่อไหร่คงเรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร เพราะมีดีไซน์ตัวรถที่สวยเตะตาทั้งคู่เลย จากที่เราเล่ามาทั้งหมด แม้ว่าณตอนนี้ในไทยจะยังไม่มีรถที่ใช้เทคโนโลยี EREV เข้ามาขายอยู่ แต่ก็ทำให้ได้รู้ว่ามีรถยนต์ขุมพลังอีกประเภท ที่สามารถตอบสนองรูปแบบการใช้งานได้ดีไม่แพ้รถยนต์แบบอื่นกันเลย ซึ่งอุตสาหกรรมรถยนต์ในปัจจุบันมีความเคลื่อนไหวปรับเปลี่ยนไปเร็วมาก ซึ่งในเร็วๆนี้จะมีรถ EREV เข้ามาขายในไทยให้ได้เลือกกันอย่างแน่นอน ใครที่กำลังมีแผนมองหารถคันใหม่กันอยู่ ถ้าไม่ได้รีบใช้รถจนเกินไป ลองอดใจไว้รอดูรถ EREV กันสักหน่อยก็ดี จะได้มีตัวเลือกครบทุกขุมพลังให้เลือกสรรกันไปเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังแบบไหน ทั้งรถ Hybrid ปลั๊กอิน Hybrid ไฟฟ้าล้วน BEV หรือรถ EREV ทุกแบบต่างก็มีข้อดีในตัวของมันเอง การศึกษาเลือกซื้อรถที่ตรงกับรูปแบบการใช้งานและงบประมาณของเราคือทางออกที่ดีที่สุด เพราะนอกจากจะช่วยรักโลกแล้วยังช่วยรักษาเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะ ชอบรถขุมพลังแบบไหน คิดว่ามีคันไหนน่าโดนบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ